อีกหนึ่งร้านที่ว่าอร่อยน่ามาลิ้มลองร้านชอสุกี้ครับเขาบอกว่าเป็นร้านตำนานที่ว่าไม่เคยวางตะหลิวเลยซอสเขาเนี่ยเป็นสีเหมือนเต้าหู้เต้าหู้หน่อยอ่ะ อ๋อพอโดนกับตัวน้ำจิ้มอ่ะดีมากเลยเป้อ สวัสดีครับอยู่ผม ARTEAT-EATART นะฮะ อุ้ยทำไมเปิดแบบเสียวๆอ่ะ <laughs> นี่นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันตรงสามแยกนะฮะเขาเรียกตรงนี้ว่าสามแยกมารยาทดี หรือว่าถนนพญาไม้นะครับอยู่ตรงใจกลางสามแยกเลยนะฮะตรงนี้ก็คือลงจากสะพานพระปกมานะครับเลี้ยวซ้ายนะฮะหรือว่าอยู่ตรงนี้ก็คือวงเวียนเล็กก่อนที่จะถึงวงเวียนใหญ่ร้านเด็ดวันนี้ที่เราจะมากินนะฮะนั่นก็คือร้านชอสุกี้ครับเขาบอกว่าเป็นร้านตำนานที่แบบว่าไม่เคยวางตะหลิวเลย
ข้ามไปดูคุยมันไหม
ใช่คือตรงนี้ก่อน
ไป
เดี๋ยวรถเสียหลักพุ่งขึ้นมานี่กูตุยเริ่มน่ากลัวเริ่มน่ากลัว แล้วเหรอ นี่ฮะ เราอยู่กันที่นี่เลยถนนพญาไม้อย่างที่บอกไปนะครับก็คือหาไม่ยากร้านนี้นะฮะถ้า search ใน Google ก็มีเหมือนกันนี่ฮะชอสุกี้แต่อยากรู้มากเลยว่าชอสุกี้นี่คือชอช้างนี่เขาย่อมาจากอะไร
ชื่อเขาบอก
ชื่อช้างเหรอ
ใช่
ใช่ <laughs> แล้วเมื่อกี้มีพี่เขามีมากระซิบบอกเปอร์บอกว่าดีนะช่วงนี้เป็นช่วงของการกินเจเป็นเทศกาลเจพอดีคนเลยไม่เยอะถ้าไม่ใช่เทศกาลกินเจเนี่ยคือคนจะเยอะมากแล้วต้องบอกว่าผมเชื่อนะเพราะเมื่อกี้ตั้งแต่ผมมาเนี่ยผมไม่เห็นเขาพักเลยคือผัดผมก็หน้าไหม้เหมือนกันอาบน้ำมาใหม่ๆตอนนี้กิน
ผัดไม่หยุด
ชิมผมอ่ะจะรู้เลยว่ารสชาติสุกี้เป็นยังไงนี่สุกี้หม้อรวมอ่ะ
เพราะว่าควันอยู่ที่หน้าแล้ว
โอ้ควันอยู่ที่หน้าเต็มเลยคือแบบต้องบอกเลยว่าที่นี่ใช้ไฟค่อนข้างแรงมาก
ใช่
อันนี้ร้านนี้ก็คือว่ามีคนส่งเข้ามาให้มานะครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ว่าอร่อยน่ามาลิ้มลองแล้วก็ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลเราเลยก็คือมาได้มาสะดวกแต่ว่าของเราอะถ้าเรามาจากเยาวราชรถมันก็จะติดตรงนิดนึงแต่ถ้าใครอยู่ฝั่งธนแล้วก็น่าจะมาง่ายเนาะเพราะฝั่งธนนี่เขามาเข้ามาได้หลายทาง
ที่จอดรถนี่จอดไหน
ที่จอดรถหรอถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ผมจอดฝั่งนู้นก็ลุ้นเอามอเตอร์ไซค์ก็ลุ้นเอาแต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่อะตรงนี้เขาเรียก วัดวิชัยยุทธ
ใช่เปล่า
เดี๋ยวผมดู
ก็ หาที่จอดวัดแถวๆนี้เอา
จอดรถได้ที่วัดพิชัยญาติพิชัยยุทธไหนวะ
วิชัยยุทธ
จอดรถได้ที่วัดพิชัยญาตินะครับเพราะผมก็ดูตามเขามานะครับแต่ว่าถ้าอยากสะดวกมาตอนเย็นๆอ่ะเพราะร้านนี้เขาเปิด5 โมงถึง3 ทุ่มแล้วคือวันหยุดน่าจะไม่แน่นอนผมดูทรงแล้ววันหยุดน่าจะไม่แน่นอนแต่ว่าวันอาทิตย์อ่ะผมโทรมาถามแล้วแกหยุดวันอาทิตย์ไม่ต้องมาแล้วกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ก็โทรมาถามก่อน
เดี๋ยวโทรมาถามก่อนเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับก็ถ้ามาจากมามอไซค์อ่ะสะดวกกว่าง่ายกว่าเดี๋ยวนี้เรามาลองชิมกันและที่พี่เห็นนะคือเป็นร้านแบบเอาง่ายๆเมื่อกี้เรามาเราไปฝั่งไหนนี่เราไปชิมฝั่งนู้นทุกคนอะมาปุ๊บทุกคนจะมองซ้ายหมด ร้านเขาไม่มาเปิดหรือเปล่าวะแล้วเมื่อวานเราโทรมาขอใช่ป่ะเฮ้ยหรือเขาเบี้ยววะที่ไหนได้ไปถามป้าเขาป้าครับร้านชอสุกี้อยู่ไหนนั่นไงหนู คือแบบมันบังตามากเขาอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามคือถ้าฝั่งซ้ายทุกคนจะมองฝั่งซ้ายหมดเลยเพราะร้านอาหารมันค่อนข้างที่จะเยอะคือก็แวะกินตรงนั้นได้อะไรอย่างนี้แต่ถ้ามาชอสุกี้เนี่ยก็คือมองหน่อยนิดนึงเห็นเลยครับผมก็ที่เนี่ยพี่เห็นความแตกต่างนะตรงที่ว่าเหมือนซอสเขาเนี่ยเป็นสีเหมือนเต้าหู้เต้าหู้หน่อยอะแต่คือถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะเขาจะใส่ซอสหรือน้ำจิ้มอ่ะแล้วผัดลงไปเลยนะแต่ที่เนี่ยพี่อ่ะไม่ได้กินความหอมของน้ำจิ้มเขาแต่จะเป็นความหอมของกระทะมากกว่าที่เนี่ยกระทะแบบจะหอมฟุ้งมากแต่ว่าถ้าเป็นตัวน้ำจิ้มยังไม่คือเหมือนว่าเขาอ่ะจะให้กินแบบว่าคู่กับน้ำจิ้มต่างหากจะไม่มีการใส่น้ำจิ้มลงไปผัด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 จะไม่เหมือนร้านอื่นอันนี้ที่เห็นนะเฮ้ยมีถามเขาอยู่ว่าอันนี้น้ำอะไรครับเขาบอกว่าเป็นน้ำซอสของทางร้านน้ำซอสของทางร้านเขาจะเป็นแบบสีออกเหลืองๆนมๆหน่อยเดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่าว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมครับผม
เกือบจะกลับบ้านแล้ว ลงไปผัด
มาอันนี้เราลองมา2อย่างนะครับก็คือร้านนี้เขาจะเป็นแค่สุกี้น้ำกับสุกี้แห้งแค่นั้นนะครับเมนูก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายให้ผมกินอะไรก่อนดีน้ำก่อนไหม
น้ำก่อนเลย
น้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะอืดไปอันนี้ น้ำเราจะเป็นมีอะไรมั่งก็เป็นวุ้นเส้นอ๋อนี่น่าจะเป็นหมูกับไก่นะครับ
ใช่น้ำเราสั่งเป็นหมูไก่
ก็คือนี่ ราคาก็ถ้าเป็นหมูกับไก่เดี๋ยวเริ่มต้นที่60 บาทถ้ามีกุ้งเข้ามานะฮะกุ้งหมึกสดหมูไก่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะ80 บาทหมึกแช่คืออะไรอ่ะหมึกแช่กับหมึกสด
หมึกแช่ก็หมึกไอ้นี่ไงหมึกกรอบอ่ะ
อ๋อหมึกกรอบเหรอ
หมึกแช่น่าเป็นหมึกกรอบ
อ๋อถ้าออกทรงทะเลก็จะไปอยู่ที่90 บาทเลยเพิ่มผักเพิ่มเส้น10 บาทเพิ่มน้ำจิ้มถ้วยถุงละ10 บาทครับผมเดี๋ยวดูซิราคาก็ถามก็เกือบถึง100เหมือนกันนะแต่ว่าก็ถ้าไม่กินทะเลก็อยู่ที่60 บาทแล้วเนี่ยผมจะให้ดูหูยหมูเขาอ่ะดูเหมือนว่าหมักน่ากินนะชิ้นแผ่นพอดีครับใหญ่ด้วยซ้ำใหญ่ด้วยนะ
ผมว่าน่าจะนุ่ม
นุ่มเดี๋ยวเราขอชิมน้ำก่อนนี่เห็นหน้าตัวน้ำคือเราไปกินมาเราไปกินเฮียโจอ่ะสุกี้อ่ะที่เราไปกินนะก็คือว่าตัวสีและตัวเส้นเนี่ยคือจะออกแบบว่าเป็นสีของน้ำจิ้มไปเลยนะแต่ที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะใสๆจะไปทางไข่มากกว่า โหอันนี้แบบกลิ่นหอมแบบไม่ไหม้เลยอ่ะเลย วิน้ำซุปดีเลยอ่ะคือแบบเป็นซุกี้แบบว่าไม่ต้องเติมน้ำจิ้มเลยครับอันนี้คือแบบว่ามันหอมแบบเต้าหู้ยี้อ่ะหอมแบบเต้าหู้ยี้ออกมาเลยอ่ะ วินตัวน้ำดีนะมามีซ้อน แต่จริงมันต้องคนนะครับทุกคนคงจะรู้ให้ผมแบบกินแบบวบไปเลยนะฮะแล้วคุณดูควันด้วยนะครับนี่ลวกปากดูควันนะครับคือ
แนะนำว่า
เป่าก่อนพอก่อนนะเพราะว่าทุกกระทะที่แกทำอ่ะคือแบบว่าเขาทำสองกระทะใช่ไหมกระทะปุ๊บมุกแบบคือวนไปแบบว่าไม่มีพักกระทะเลยอ่ะร้อนทุกกระทะจริงครับกินน้ำจิ้มมีความหอมนะ
เป่าก่อน
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มหอมเผ็ดเลยอ่ะเปรี้ยวหน่อยๆ น้ำจิ้มอร่อยหมูนุ่มหมูนุ่มมากใครคิดไม่อร่อยมากินแล้วไม่อร่อยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแต่ว่าถ้าใครกินแล้วอร่อยลองคอมเมนต์ลองมาแลกเปลี่ยนกันนะครับพี่ว่าอร่อยไหมลองเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับในคอมเมนต์นะแต่สำหรับผมเนี่ยพอได้น้ำจิ้มไป ดีเลยแต่ว่าตัวเดิมๆของเขาก็ไม่ได้จืดเลยนะคือเป็นรสชาติสุกี้แบบอ่อนๆนะคือแบบว่ามีไข่น้ำแกคือแบบน้ำแกดีอ่ะ โอ้ยเบอร์น้ำดีเลยอร่อยเลยบวกน้ำจิ้มไปด้วยนะน้ำจิ้ม
ไอ้สีน้ำซอสแกมันเหมือนไม่ได้เข้มเหมือนที่อื่นนะแต่กลิ่นหอมนะตอนเขาราดอะกลิ่นมันหอมอะไรเลยนะ
ใช่ใช่ ก็คือเนี่ยอย่างที่บอกคือแบบว่าตัวเส้นตัวน้ำเนี่ยจะดูเหมือนแบบว่าไปทางไข่สีไข่ไข่หมดเลยไม่ได้แบบว่าสีเข้มข้นเหมือนร้านอื่นเพราะว่าบางร้านอ่ะเขามีใส่แบบน้ำจิ้มเนี่ยลงไปผัดด้วยนะแต่นี่คือไม่มีนะครับคือเหมือนอยากให้เราอ่ะมากินคู่กับน้ำจิ้มต่างหากอันนี้เราสั่งเป็นหมูหรือไก่วะ
ใช่ใช่ใช่ หมูไก่หมูไก่
หมูไก่อะไม่รู้อะแต่คือทุกอย่างคือนุ่มอะแล้วไก่กับหมูอะคือนุ่มหมดเลยอันนี้ น่าจะมีความแตกต่างกันอยู่เส้นก็ดีอะไม่เละนะไม่เละเส้นดีเส้นไม่ขาดง่ายชอบอ่ะครับน้ำจิ้มดีมาก นุ่มอร่อยเว้ยชอบมาขออนุญาตพักไว้ปุ๊บ
มาเรามาเจอตัวแห้งบ้าง
ผมไปเน่มาต้องไปเร็วๆต้องไปเร็วๆต้องแบ่งกันปะถ้าสมมุติเนี่ย อันนี้เป็นแห้งใช่ไหมสุกี้แห้งผมเอาเป็นรวมเนี่ยอยู่ที่จานละ90 บาทอันนี้คือจานละ90 บาทนะครับ อันนี้หอมกระทะหอมไข่เลยอะดู บอกนะกินแล้วต้องเป่านะจ๊ะเด็กๆมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะครับร้านนี้มากินแล้วต้องเป่าก่อน
เพราะว่าเขาค่อนข้างแบบทิ้งไว้นานมีแบบกลิ่นไหม้กระทะหน่อยนะ
ใช่ แล้วเส้นเขาอ่ะไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะแข็งหรือว่าเละนะครับผมว่าที่เนี่ยเขามีแบบว่ากะเวลามาดีอ่ะแล้วเส้นเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นน้ำหรือว่าเป็นแห้งนะที่เห็นว่าเขาจะทำเส้นก่อนนะลวกเส้นก่อนแล้วในตัวเส้นที่ลวกเนี่ยก็จะมีใส่น้ำลงไปด้วยแล้วสีเขาจืดมากอ่ะให้ดูสีเขาคือแบบจืดๆออกไข่ๆเลยไม่ได้แบบว่ามีกลิ่นน้ำจิ้มอะไรเลยนะ
แต่มีกลิ่นไหม้กระทะนะหอม
ไม่กระทะไข่เลยเนี่ยกลิ่นไม่กระทะไข่เลย เส้นแบบลื่นๆที่หอมเลยคือหอมไข่ไข่กับกระทะแล้วที่ดูอ่ะเขามีใส่น้ำมันใช่ปะไม่ต้องกลัวว่ามันจะมันหรือมันจะเลี่ยนอะไรนะครับผมว่าที่เนี่ยมันกำลังดีครับดูเงาๆอันนี้ไม่ใส่น้ำจิ้มนะ ก็ถือว่าผ่านอยู่ร้านนี้ผมให้ผ่านเลยนี่ฮะ90 บาทเยอะนะฮะนี่อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะปลาหมึก
เยอะเยอะ หมึกกรอบ
แช่
หมึกกรอบนะฮะ
เกาะมา น้ำจิ้มหน่อย ใครจะคุกไปเลยนะให้มันหนึ่งถ้วยนี่ก็เยอะนะแต่ว่าถ้าหมดก็ต้องถ้วยละ10 บาท
แสดงว่าน้ำจิ้มเขาต้องมีทีเด็ดอะไรป่าวะ
น้ำจิ้มต้องทีเด็ดโอ้แต่ช่วยชูขึ้นมาอีกเยอะเลยธรรมดาเนี่ยคือทุกคนกินได้ถ้าใครอยากชอบเผ็ดมานะเติมน้ำจิ้มเลยมา อ๋อ แห้งอ่ะพอโดนกับตัวน้ำจิ้มอ่ะดีมากเลยเปิ้ลไม่ได้แล้วจะต้องเหลือไว้ให้เปิ้ลชิมด้วยนี่หว่าเกือบเพลินละ อุ้ยหมึกแช่หมึกกรอบเขาดีมากนะแบบกรึบๆเลยอ่ะไม่มีให้เหนียวเลยอ่ะ อร่อยเตี้ยๆเราซื้อเลยครับอันนี้ มาเดี๋ยวให้เปิ้ลลองกินบ้าง
เอาผมมาชิมน้ำจิ้มก่อน กลิ่นหอม ตัวน้ำจิ้มดีมากค่อนข้างเผ็ดด้วยเผ็ดเปรี้ยวหวานอ่อนๆน้ำจิ้มอร่อยเลยร้านนี้โอ้โหชิมน้ำก่อนแล้วค่อยใส่น้ำจิ้มนะ ไอตัวน้ำซอสแกมันจะมีหวานนิดๆแล้วก็แบบไข่ละมุนละมุนตรงนี้นั้นนี่ผมไม่ได้กินมาสักพักแล้วเพราะว่าไปเจอร้านที่แบบอันนี้มาแล้วแบบทำให้แหยงไปเลย หมูนุ่มแกโคตรดีอะคือหมักมาแบบกำลังดีมีรสชาติเราลองน้ำจิ้ม สุกี้น้ำร้านนี้นะครับไอตัวน้ำไข่กันมันจะแบบไม่ได้เละอ่ะเพราะว่าเขาตอกไข่กับน้ำผสมลงไปฮะแล้วเขาตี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 ไม่ให้มันแบบ
ก็อ๋อในน้ำซอสตักน้ำซอสมาปุ๊บตอกไข่ลงไปในน้ำซอสแล้วค่อยลงกระทะอีกทีนึง
ใช่ใช่ ใช่แล้วมันจะแบบเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะ
เอาจริงนะถ้าวันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคลิปนี้ร้านนี้นะไม่อร่อยนะผมโกรธจริงๆนะเพราะผมต้องไปทนร้อนอยู่หน้าเตา
นี่แค่น้ำนะตัวน้ำผมให้ผ่านก่อนแล้วเป็นสุกี้น้ำที่ซอสทำเองอ่ะไม่ได้แบบทั่วไปอ่ะ
เราคิดแล้วว่าละมุนปุ๊บพอเจอน้ำจิ้มแกเข้าไปนี่คือแบบเด็ดขาดเลย
แบบช่วยเยอะเลยเพราะว่าน้ำจิ้มนี่แบบว่าเผ็ดแบบว่าโนหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยเพราะเราไปกินมาร้านสุกี้อ่ะน้ำจิ้มเขาจะไม่เผ็ดเท่านี้นะอันนี้น้ำจิ้มเผ็ดมาก
นั่นเหมือนว่าตอนผัดมีใส่ลงไปด้วยนิดนึงด้วย
ใช่ใช่มีใส่มานิดนึง จะเป็นหอมกลิ่นกระทะแล้วก็มีแบบความละมุนไข่
แบบผัดดูเหมือนสีเหมือนจะไม่น่ากินเหมือนจะจืดๆนะแต่เขามีรสชาตินะครับอันนี้ผมจะบอกเลย
มันจะมีความเค็มมันคือรสชาติปกติมันอร่อยอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นสุกี้ที่แบบไม่ได้คำแรกเข้ามามันจะเป็นแบบเฮ้ยแบบน้ำจิ้มสุกี้เลยอันนี้จะเป็นแบบผัดๆหน่อยแต่หอมอร่อยมาก เดี๋ยวลองน้ำจิ้ม แต่ว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะกินกับแห้งหรือน้ำก็อร่อย ตอนนี้ผมก็จะชอบตัวแห้งมากกว่า
ดีตรงที่ว่าเป็นเทศกาลกินเจรอบหน้าถ้าเราจะมากินอ่ะกูว่านานแน่นอน
ร้านแน่
โทรมาสั่งก่อนได้ปะวะ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าโทรมาสั่งแล้วโทรสั่งก่อน1 ทุ่มเห็นที่ติดไว้นะไม่รู้ทำไมหรือว่าคนเยอะหรือเปล่าหรือว่าปิดคิวปิดรับ1 ทุ่ม
เรายืนหน้าเตาเรายังร้อนเลยอ่ะแล้วเฮียแกนะ
คือวัตถุดิบแต่อย่างนี่คือโคตรดีเลยนะใหญ่ๆให้แบบใหญ่ๆแล้วตอนผัดอ่ะคนอาจจะกลัวแบบว่าเฮ้ยมันจะขมหรือเปล่าไม่นะครับคือปกติมาก นี่ผมโดนไก่แล้วนุ่มเหมือนหมูเลยอ่ะมึกหน่อยมึกหน่อย ผมชอบจิ้มที่นี่เผ็ดมากเผ็ดถูกใจมาก แนะนำนะครับมาร้านนี้ ถ้าอยู่แถวนี้นะมาลองดูผมว่าอร่อยเดี๋ยวเก็บ
หมดอีกแล้วครับร้านนี้อร่อยจัดครับนี่บอกเลยเป็นอีกหนึ่งร้านสุกี้ที่แบบว่าถือว่าเป็นจอมยุทธเลยครับผมนี่ดูขนาดแบบว่าเขาบอกเทศกาลกินเจนะนี่คนมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆเลยครับขาจงขาจรขาประจำนี่มีหมดเลยตรงนี้โทรสั่งได้นะโทรสั่งได้ก่อนนะครับถ้าผมแนะนำว่าโทรสั่งก่อนดีกว่าแต่ว่าถ้าคนในละแวกนี้เขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละถ้าใครกำลังจะมาอะไรเนี่ยฮะ
เพราะบางทีเวลาคนมาเขาจะถามเลยคิวเยอะไหมคิวเยอะไหม
ต้องถามก่อนนะมาถามก่อนก็ได้ครับเพราะรอคุณได้รอนานแน่ผมว่าเขาไม่มีพักเลยนะเขาผัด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 แล้วแบบโอ้โหร้อนคือแบบเฮียแกนี่คือสุดยอดเลย
ที่สำคัญคือผัดกระทะต่อกระทะนะพี่ไม่ได้ผัดแบบรวมแล้วตักแยกนะ
อ๋อใช่ใช่ได้กินสดใหม่ทุกกระทะร้อนๆทุกกระทะโคตรร้อนเลยโคตรร้อนทุกกระทะก็คือตรงนี้ชอบแบบว่าน่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะแต่ว่าพี่น้องช่วยกันหมดเลยอร่อยมากครับน้ำยิ่งตัวน้ำจิ้มนะผมบอกได้เลยน้ำจิ้มนี่ทีเด็ดเคียวโวเพราะว่าหนึ่งถ้วยอ่ะถ้าขอเพิ่มมา10 บาท
แต่ด้วยดึงให้ใหญ่นะ
ถ้วยหนึ่งเขาเยอะนะครับเนี่ยดูดิตรงขอบเลย
เยอะนะ นี่ เขาตักขอบสุดขอบเลย
คือเยอะนะ เนี่ยของผมยังไม่หมดเลย เนี่ย น้ำจิ้มเราตักมาทีละคำบางคนเขาก็มาถึงเทราดแล้วคลุกเลยแต่เราไม่เราแบบปึ๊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 บ
อย่าเลี่ยนมาอย่างนั้นนะ
แต่ก็คือแบบเดิมๆดีอยู่แล้วเดิมๆวิ่งอยู่แล้วไงพอเติมนี้ใส่เข้าไปหน่อยโคตรวิ่งเลย
คนวิ่งเลย
ครับผมดีดีครับชอสุกี้วงเวียนเล็กครับผมก็สำหรับร้านนี้นะฮะเปิด5 โมงถึง3 ทุ่มเหมือนนะว่าไม่รู้ว่าข้อมูลผิดหรือว่ายังไงหรือว่ายังไงนะฮะก็คือเปิดทุกวันแหละแต่ว่าวันอาทิตย์อ่ะผมโทรไปแล้วแกหยุดน่าจะจันทร์ถึงเสาร์อะไรอย่างนี้หรือว่าหยุดวันอาทิตย์หรือว่าถ้าไม่แน่นอนเนี่ยก็คือเดี๋ยวโทรมาก่อนโทรมาถามก่อนว่าร้านเปิดหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนก็โทรเข้ามาก่อนนะครับใครที่จะมาเนี่ยก็มาไม่ยากเลยอยู่ถนนพญาไม้นะครับ3แยกมารยาทดีไม่ผมไม่รู้เขาเรียกอย่างนี้จริงนะฮะก็คือรถใหญ่จอดที่วัดวิชัยญาติมอไซค์ลักไก่เอาจอดริมทางอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะเดี๋ยวมาหาผมแนะนำ กูโดนนี่
กูจอดตามมึงกูโดนกลับเลยเนี่ย
จอดตามกูโดนนี่ครับใช้วิจารณญาณในการหลบตำรวจนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็บอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านสุกี้จอมยุทธที่ผมว่าให้ตอนนี้ให้เป็น number one ก่อนแล้วกันก็คือของเขาอร่อยอ่ะ
เพราะว่าเราถ่ายมา2ล้านเราถ่ายมาสุกี้กี่ล้านเองวะ2
เราสุกี้เราน้อย
ล้านปะ
2 ร้านนะแต่นี่ร้านนี้อาจจะเป็นร้านที่3นะครับก็ลองไปคนดูคลิปกันได้คลิปเก่าเราก็มีครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTEAT-EATART ด้วยนะครับทุกช่องทางเลย TikTok IG Facebook YouTube เป็นกำลังใจให้พวกผม2คนทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ผมกับเปอร์ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ